สวัสดีเพื่อนๆคนชอบดูหนังทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผม ginga review จะมาบ่นเรื่องที่ผมเพิ่งคิดได้หลังจากดู The Mandalorian ใกล้จบใน Disney Plus บวกกับว่าระหว่างนั้นพี่เจมส์ เจ ซี บี โพสต์คลิปประมาณว่าเนื้อเรื่องแยกของ Star Wars ดีกว่าเนื้อเรื่องในจักรวาลหลัก ผมก็เลยคิดได้ว่าเฮ้ย ทำไมค่ายหนังใหญ่หลายค่ายถึงได้ทำหนังที่เน้นแต่การตลาดเอากระตังไม่มอบความสุขให้คนดูกันหวังแต่จะทำหนังเพื่อเอากำไรกันอย่างเดียว ผมก็พอเข้าใจคอมาร์ตินสกอร์เซซีแล้วนะครับว่าทำไมถึงเรียกหนังมาเวลว่าหนังสวนสนุก แต่เอาจริงๆแล้วหนังเครือมาเวลเนี่ยถือว่าให้ความบันเทิงในฐานะหนังและทำการตลาดได้ดีนะครับ เพราะดึงผมที่ไม่ได้เป็นแฟนมาเวลแต่แรกมาเป็น fanboy เต็มเหนียวได้ แต่หนังหลายๆเรื่องจากค่ายยักษ์ใหญ่สมัยนี้หวังจะทำหนังเพื่อเอาเงินอย่างเดียวเลย ผมยกตัวอย่างเคสนี้ครับ วันหนึ่งผมไปฟังพี่ท็อปหนอนหนังรีวิวกับพี่ต้อมกราดิวสเคบีคุยกันหลังดู Monster Hunter มา ก็ทำให้ผมรู้เลยว่าหนังมอนฮันเนี่ย มันหวังแต่จะขายหนังอย่างเดียว ซึ่งถามว่าแย่ไหม บอกเลยว่าพอตัวผม เนื่องจากว่ากักอะไรเยอะๆเพื่อจะเอาไว้ใช้ในภาคต่อเนี่ยทำให้ผมตอนที่ดูเนี่ยอยากไปเล่นเกมมากกว่าไม่ได้สนใจตัวหนังเท่าไหร่นัก เลยพอทำให้เข้าใจได้ว่าการทำหนังเพื่อหวังจะเอามาทำภาคต่อหรือทำจักรวาลหนัง มากเกินไปเนี่ยมันไม่ดียังไง แล้วก็ค่ายหนังที่ทำหนังเพื่อเอากระตังอย่างเดียวเนี่ยผมก็ขอ ต่อว่าค่ายนี้อีกรอบแล้วครับนั่นก็คือ Warner Brothers ซึ่งผมก็เคยต่อว่าไว้แล้วครับแต่ก็ขออีกรอบละกันนั่นก็คือ ดูหนังในโรงแต่อารมณ์อะไรๆในหนังโรงก็ไปไม่สุด ต้องเสียเงินไปดูเวอร์ชันที่ดีที่สุดอีกรอบนึง คือแบบว่าอะไรอ่ะไปดูในโรงก็เสียตังค์ไปแล้วรอบนึงนะยังต้องมาเสียเงินดูอีกรอบนึงเหรอ แบบว่ามันใช่เหรอทำไมไม่ให้แบบว่าจ่ายเงินรอบเดียวอะดูรู้เรื่อง get ทุกสิ่งทุกอย่างอะจบ แต่ก็เข้าใจแล้วผมว่าการทำหนังน่ะ มันต้องใช้เงินเยอะซีรีส์ก็ด้วยนั่นก็ต้องใช้เงินเยอะเหมือนกัน แต่ว่ามันก็มีวิธีการหาเงินที่ดีกว่านี้ไหมนะครับ ผมขอยกตัวอย่างนะครับผม อันนี้ไม่ใช่หนังซีรีส์แต่เป็นมังงะอนิเมะเรื่องนึง นั่นคือดาบพิฆาตอสูร ผมขอพูดถึงเรื่องนี้แล้วกันเพราะผมเข้าถึงข้อมูลของเรื่องนี้ได้เยอะสุด และคิดว่าการการตลาดของเรื่องนี้กับการเป็นงานศิลปะเนี่ยถือว่าดีในระดับหนึ่งเลย จริงๆอยากเอาแขนกลคนแพ้ทาสมานะครับแต่เรื่องนี้ก็มีพวกปรัชญาอะไรแฝงอยู่ ผมก็เลยเอามาไม่เอามาแล้วกันเพราะว่าตอนเด็กๆผมดูแขนกลคนแปรธาตุเนี่ยไม่ get เลยสักติดเดียวผม get เอาตอนโต ยิ่งอีวานเกเลียนนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วผมโอ้โหถ้าจะดูเอาเนื้อเรื่องดูเอาจริงจังเนี่ยงงชิบเพงเลยครับ นี่ขนาดผมเป็น fanboy อีวานเกเลียนเนี่ยยังงงเต็กเลยไม่รู้เรื่องเลยสักแอะเดียว ดาบพิฆาตอสูรเป็นมังงะอนิเมะที่คนชอบเยอะมากๆเลยนะผม แถมยังดึงคนนอกอย่างพี่จีนวิวไฟเดอร์มาติดได้อีก ผมก็เลยอ่ะเอาเรื่องนี้ละกันเพราะว่าข้อมูลก็เข้าถึงได้เยอะแถม ดึงคนนอกอย่างพี่จีนวิวไฟเดอร์ซึ่งเป็นคนดังมาติดได้อีก ถามว่าเรื่องนี้ฮิตได้ไงทั้งที่ มันก็ไม่ได้ทำการตลาดแบบจะหากินยาวๆผมคือแบบว่าไม่ได้กะขายภาคต่อ spin-off อะไรมากมาย แต่ที่มันฮิตก็เพราะว่าเนื้อเรื่องมันไม่ได้เข้าถึงยากอะไรมากมาย มีดราม่าที่ดีพอตัว ปูมหลังตัวละครก็ทำออกมาใช้ได้ ถึงแม้จะอาจเทียบมังงะกับแอนิเมชันดี ที่เป็นสายรางวัลไม่ได้ก็ตามนะผม แต่ว่ามันก็มีอะไรที่ดีพอจะทำให้พอขายได้ผม แถมตัวละครก็ออกแบบมาได้ดี มีการปูเนื้อเรื่องให้คนมาสนใจเห็นใจตัวละครได้ ถือว่าเยี่ยมครับ ผมไม่ขอพูดประเด็นอื่นนอกจากเนื้อเรื่องนะครับ เป็นไงล่ะครับ ดาบพิฆาตอสูรขายดีได้ทั้งทั้งนี้ไม่ได้ทำอะไรเป็นการตลาดจัดๆแบบค่ายหนังใหญ่หลายๆค่ายทำกัน แต่ก็น่าเสียดายนะผมที่ค่ายหนังใหญ่หลายค่ายเนี่ยไม่คิดจะเลือกทำอะไรในสิ่งที่นักวิจารณ์เรียกร้องกันหรอกครับ เพราะว่าดันทะลึ่งมีหนังที่แบบว่าทำอะไรที่เป็นการตลาดสุดโต่งแล้วมันดันขายได้เยอะพอตัว ผมขอไม่เอ่ยชื่อนะผมเดี๋ยวแฟนหนังจะไม่พอใจเอากันได้แล้วมารุมกระทืบผมได้ แต่ว่าทุกคนที่ชอบหนังพวกนั้นก็อย่าเพิ่งโกรธผมนะครับ คือผมไม่ได้หมายความว่าทำหนังการตลาดแล้วมันจะไม่ดีนะผม แต่มันควรใส่อะไรที่แบบว่าดูแล้วให้ความบันเทิงหรือดูเป็นงานศิลปะกับคนดูมั่ง ไม่ใช่สักแต่จะเอาเงินลูกลูกเดียวครับ อารมณ์แบบจะทำอาหารขายครับผมก็คือเอาง่ายๆ ใช้วัตถุดิบที่ราคาไม่สูงหรือวัตถุดิบชั้นกลางๆเนี่ยมาทำขายก็ได้ แต่ปรุงมาแล้วเนี่ยให้รสชาติกินอร่อย คือไม่ต้องเอาให้อร่อยเวอร์แบบในโซมายอดนักปรุงก็ได้นะผม แค่แบบว่ากินแล้วมากินต่อได้อีกรอบนึง รู้สึกไม่ติดขัดอะไรเนี่ย ก็ดีแล้วผม ไม่ใช่รสชาติมาเมแดกเนี่ยครับผม คือเทียบแบบนี้ก็หวังว่าจะ get กันนะครับผม สำหรับใครที่ชอบหนังสายรางวัลหรือชอบดูหนังเป็นงานศิลปะเนี่ยก็ อย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับ ถึงแม้หลังจากที่มาร์ตินสกอร์เซซีจะพูดเรื่องนี้ไปกับหนังมาเวลเนี่ย จะไม่ได้เกิดผลอะไรก็ตามสมกับชื่อเสียงของแกนัก แต่สักวันหนึ่งเนี่ยผมว่าไอ้การทำหนังเพื่อกำไรอย่างเดียวเนี่ย มันน่าจะหายไปอย่างแน่นอนนะผม ผมขอใช้คำว่าน่าจะแล้วกันนะผม เพราะว่า ในเมื่อมันยังมีหนังที่ขายได้อยู่ครับผม ผมก็ไม่สามารถการันตีได้หรอกผมว่ามันจะหายไป เพราะในเมื่อมันยังขายได้อยู่ ก็เราก็ต้องรอดูกันต่อไปครับผม แล้วก็หวังแบบเหงือกแห้งกันยาวๆผมว่า ในโรงหนังเนี่ย หนังทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันจะมีแต่หนังที่ทำมาเพื่อชิงรางวัล หรือเป็นหนังดีในเนื้อเรื่องกันหมด ก็ผมก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้แล้วผม เพราะผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรอีกมากกว่านี้ดี แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ